ครับ ก็ยังอยู่ที่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมอยู่นะครับ อยู่รายการที่ สี่ โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวดนะครับ เราก็เข้าที่โปรแกรมบัญชีนะครับ ก็คลิกที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะครับ คลิกที่ Workflow นะครับ ก็เราก็ลงลงรายวันทั่วไปนะครับ แล้วก็สาขาสำนักงานใหญ่ สมุดรายวัน ก็สมุดรายวันทั่วไปนะครับ คลิกโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเพิ่มนะครับ หรือ เอฟ สาม นะครับ ก็วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี ห้าสี่ นะฮะ เสร็จแล้ว Type นะครับ กด C นะครับ แล้วก็เดือน หนึ่ง ปี ห้าสี่ นะครับ เรากดคลิกโอเคนะครับ ก็เช็คว่าถูกต้องนะครับ ก็ปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดนะครับ ก็กดคลิกรายการที่หนึ่งนะครับ ก็เครื่องจะรันนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ โอเคครับ เครื่องก็บันทึกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จำไว้นะครับว่ามันสินค้าปลายงวดเนี่ยคือ แปดแสน แปดแสนเก้าหมื่น นะครับ แปดแสนเก้าหมื่น โอเคครับ คลิก Save หรือบันทึกนะครับ บันทึกหรือ เอฟ สิบ นะครับ ชึบ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ไหม คลิก yes ครับ ก็รอนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับบันทึกนะครับ แต่เราต้องการเช็คกับสินค้าปลายงวดนะครับ ที่รายงานสต็อกนะครับ กด Escape นะครับ ยกเลิกการแก้ไขกด yes ครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกออกนะครับ คลิก cancel นะครับ เราก็เข้ามาที่ระบบบริหารสินค้าคงเหลือนะครับ ก็คลิกบวกนะฮะคลิกรายงานสินค้าและ price list นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูคลิกที่รายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือนะครับ ดับเบิลคลิกเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ ชนิดสินค้าสินค้าสำเร็จรูปก็ตรงนะครับ ตั้งแต่ อี ศูนย์ หนึ่ง ถึง อี ศูนย์ สี่ นะครับ พิมพ์ยอดคงค้างณวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง ปี สองห้าห้าสี่ นะฮะ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็คลิกโอเคนะครับ เรามาเช็คยอดกับสินค้าปลายงวดว่าตรงกับที่เราบันทึกไว้ไหม เครื่องก็รันนะครับ ก็ตรงกันนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น นะครับ ก็ตรงกันนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด กด กดปิดนะครับ แล้วก็กด cancel นะครับ แล้วก็โอเคนะครับสำหรับรายการโอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเพียงเท่านี้ครับ